หอนก็ทานเพิงเผา นอนไว้เหงาสมสารอ่านคณีเสสาย เที่ยวแต่ฝ่ายความให้บ่มีบอนบันไหล ใจเท่าสังวายวุ่น โอ้ยเกิดเป็นคนถือเพิ่นบีบปานเข้าปุ่นเพราะอยากดิ้นดันตายเกิดเป็นไส้สมาทุกข์ยากกระใจเสียสิ้น พ่อแม่เอ๋ยหมู่เพิ่นวิ่งย้อนกินเหล้า ผมพะลงเมาเมีย เลยสิเสียวางไว้ นายผู้หญิง มาตรง ติดคาล้มหลงสิ้น มาเหลือใจเทนอสิน นอนดินละเมื่อบน โอ้ยพ่ออยากคนลองน้ำให้โหมทอนบอนทะเล บ้านพนุทางเอโอว่าทรงสนุกตัวนี้มานอนผูกลูกเมียบอกเคยปอง หัวกับคอมีแต่ล้อวันทน ลงทางตายบ่ได้ ห่วง นี่จากแม่นเมียหลวงไผ่หลงควงสิส่งหอน เอาเวลทอน เข้าสู่เฮือน ละทม ทอน นับมาหลายปีแล้วแต่นอนกงผูกีไก่ บ่เห็นเมียผ่านภายมาเยี่ยมแต่ละยาม เขาไปมีความสุขบ่ห่วงเฮาพ่อดอย ลูกกับบ่ฮู้ดอกว่าพ่อผู้บังเกิดเก่าเป็นไผ แต่ก็สร้างตัวว่า ขอแต่ลูกของคณพะมีความสุขคณพะก็ภูมิใจบ่แห้งแล้วล่ะ มันละตนแต่หมู่พวกนี้แล้วบ่รู้เรื่องนี้อย่างน้ำก็ต้องมาถือจับขัง เป็นอย่างใดในหมู่ลำบากแน่บ่
ว่าเป็นหยัง ทำคุกไว้ มีน้ำซ้ำยังต้องพาลูกพาเมียมาอีก เอาเอา นี่แม่นพวกมึงคุยยังกัน พวกมึงโสยังกันฮะ นี่มันเป็นเวลาทำงานเว้ย บอกเป็นเวลามาคุยกัน เอ๊ะ หรือว่าพวกมึงที่สิแหกคุกพวกมึงที่สิหนีเถอะฮะ
ท่านบุคคล คนจะมาคันธพะมันบ่เคยคิดสิหนี และมันก็บ่เคยคิดสิหนีความจริง ผู้ใดเฮ็ดดีผู้ใดเฮ็ดชั่วก็คงหูอยู่แก่ใจความยุติธรรมอยู่ใส่เด้อ หรือมีแต่ความปองลายให้ในครอบครัวคนอื่นเขาแตกแยกกัน
กูว่าแค่นี้มึงยอดกูมึงอยากเก็บตัวมาฮะงั้นจัดการเลย มึงปิดไป
ท่านผู้คุม ท่านอย่าถือว่าท่านมีอำนาจ อยากทำลายผู้ใดง่ายๆกับท่าน สักวันเถอะ ความจริงมันก็ต้องปรากฏ
มึงไม่ต้องเว้ามากพวกมึงไม่ต้องมาเว้ามากเว้ย มือนี่มันเป็นมือเหตุงานของมึง มึงเห็นบ่สวมอยู่หลังบ้านมันเต็ม มึงเฝ้าไปจัดการให้มันเรียบร้อยเลย ถ้ากูกลับมาบ่เรียบร้อย มึงก็หูนะ ว่าไอ้ยังสิเกิดขึ้นกับมึง ไป บ่เฮากลับ
เอาเอาไปใช้ดูดิ
เอา ก็ไปแลนด์ใหม่แม่เธอมันเดือดแล้ว
ว่ามึงสี่ตัวเป็นกระเทย
เอามึงบ่หูติแบงยามเด้อ
แมนกินดู แมนแล้วอีมันเป็นตะบนแล้ว
ทหารกับเทยตัวนี้ไหม ไปหมู่จังใดเฮาก็บ่มีทางสู้เขาได้หรอกอดทนเอาเด้อเฮาเป็นกำลังใจให้